สบายดีทุกๆคนคลิปนี้นี่ค่อยข้อานบะหมี่ย่างไรเนาะมีแต่ว่าซิมานําเสนออันสิ้นค้าหลาวที่ว่ามีค้ายอยู่ในเออหลบก,กันโดยเฉพาะมันอยู่บอลค่อยอยู่นี่เนาะประเทศฟินแลนด์อยู่อันแถวอันข้อลุกเนื้อเนาะก๋หมีเ่เนาะสินค้าลาแต่ว่าก็หมี่บะไรเดี๋ยวจะมีสินค้าตัวได้นั้นเราไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะ น,นี่นี่จะมนอันนข้าวเนียยเนาะข้าวเนียวจากอันประเทศลาวจากบ้านเหานี่เลยเนาะแต่ว่าอันตัวหนังสือไม่ยังนี่นะจะเป็นภาษาจีนเดนแล้วก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็าากอ,อันก็เป็นข้างทัาอิฐแหละที่ว่ามายูฟนแลนด์เราได้กินอันข้าวเนี้ยนี่นะตัวนี้นี่น้าหนักอยู่อัน4.5กิโลเนาะเดี๋ยวเสียมาเบิ้งให้ไปอ่านเบิ้งข้อความว่ามันมีที่มาที่ไปเนาะได้ฮะนะพือนยูนเนียน เราจะมีบอกรายละเอียดเนาะวิธีการอัานขวกินแล้วก็บอแมนจะมีแต่ภาษาอังกฤษก็ยังมีภาษาอื่นเองค่ะนะแต่ว่าอันตามอ่านข้อมูลละเอียดมาไม่ยังนี่นะนี่แมนอันทําอิดแล้วแมนข้าวเหนียวตัวนี้นี่นะแมนเจ้าเอาเข้าไปอันประเทศอันออสเตรเลียก่อนเนาะหลังแก๊กไปออสเตรเลียแล้วเขาเจ้าจะค่อยส่งมาอันเนเธอร์แลนด์บ่เนี่จะส่งมาเนเธอร์แลนด์แล้วบันแลังแก๊กส่งมาเนเธอร์แลนด์แล้วเขาจึงค่อยมาฮอตอันฟินแลนด์เนาะ ถือว่าได้กินข้าวเหนียวอันข้าวเหนียวจากอันประเทศลาวเป็นข้างทําอิดเลยเนาะนี่นะเนาะี่ว่ามายู่ฟินแลนด์นี่นะอันนี้เนียนเป็นข้าวเหนียวเนาะตัวที่ซองที่ว่าค่อยมีฮะนะตัวนี้นี่จะพิเศษนิดน,นึงพ่วามีนภาซาลาวเนาะเขียนเป็นอันแบรนด์ข้งลาวฮะนะคืออันนาลาว แล้วก็จะมีไล่ภาษาให้เรืออิตึมก็ได้แล้วก็เขียนโรดเนาะว่าผลิตอันมาจากเหล่าเนี่ยนะคือภาษาอยู่นี่ค่อยกระบูมีภาษาย่างแตู่ฮแต่ภาษาเลากับภาษาอังกฤษนะแล้วส่วนอธิวาอันตัวนี้นี่มันน้ำหนักแมนอันอยู่อัน4 5จันกิโลเนาะแล้วก็อันผลิตผลิตกับอันทางล่างน่กะโบมีย่งลา่ก็คือเกาเนาะอัน มีอันข้าเจ้าบอกว่าเอามาแต่ไส้ฮนาะคือตัวนี้นี่ก็จะแมนอันทําอิดนี้ตามอ่านเบิร์นี่ละแมนข้าเจ้าเอาไปอันมียวนเอาไปออสเตรเลียก่อนบ้านแล้วก็ไปฮอตอันเนเธอร์แลนด์แล้วก็จิงแควอันเอามาอันฮอตอันฟินแลนด์ฮนาะคือราคาตัวนี้นี่อันเยแมนท่งตัวนี้นี่มันอยู่อันสิบสองจุดห้าสิบหกอันเอโรเนาะก็ถือว่า บแผงปันได้ทึกก่อนโตทำอีที่ค่อยนำเสนอห์ั่นเนาะอันนี้นี่ก็จะเป็นอันกาเฟลาวอันสโลว์คอฟฟีเดี๋ยวนี้นี่มาตีตลาดอยู่ในอันฟินแลนด์ฮั่นไลยเนาะมีอันซีรสชาติฮัไปอันจิบเบิง คนฟินแลนด์นี่เขาเจ้าขนามักกินกาแฟไล่กิ่นป่านนำุ่นแหลเนาะสามารถเป็อันเลาะซอกซือไดเดอร์อยูอันแนนฮานอันซูปเปอร์มาร์เก็ตที่ว่าอยู่นี่มันเขาเจ้าเอินเป็นอันเคซิตีมาร์เก็ตราคากับประมาณอยู่อัน7.9เออร์โลเนาะแล้วก็ยังมีค่ายอยู่ตามอันฮานกาแฟอยู่ในอันฟินแลนด์อีกตืมเนาะ อันนี้นี่แมนอันน้ำจิมสุกิยากิเนาะที่ว่ามีอันคขายอยู่ตามฮานไทยฮนะอันผลิตอยููอันนครขลวงเวียงจันเนาะยูอันหลักซีฮะนะอันเจ้าเกาเดี๋ยวนี้นี่ไป็นโลโซเบิงนี่การบอกเคยจะมี่ายแล้วฮะนะด้วยว่ามันหมดแล้วเราก็่จะบริเอามาคอดแหละเพราะว่าอันซื้อมากิ่นนี่ก็ถือว่าอันเป็นอันคั้งท่ซองแล้ว สินค้าอันซามยางที่ค่อยวาวหมานั้นขนาดก็จะแม็นเห็นอยู่ต่างทองตลาดเนาะแต่กันยังมีอันผักอีตู้กับมักเห็ดที่ว่าเขาจะเอามาจากอันแข้งสยามบุรีขนาดแถวฮองซาฮั่นก็หมีเนาะแต่ว่าเป็นบางครั้งแบบปีนึงเห่นเธอหนึ่งบอจังซี่นนี่แหละตัวนี้นี่ก็บุก่คยจะมีปั่นได้ส่วนไร่มันเขาจะฮั่นเอามาแต่ไทยเลยขนาคืออันข้าวเหนียวกับกาแฟนี่จะมันมีตลอดได้เนาะ เฮาไปย่ำได้ก็แม่นได้ตลอดเลยอยู่ตามท้องตลาดหั่นน่ะบ่บ่เสียเวลาหั่นน่ะคณะไปแล้วได้เนาะอันคือเฮานี่น่ะเป็นคนลาวจังซิเฮาก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ว่าอันเห็อันสินค้าจากประเทศลาวเนาะการเ็ยได้ก็แม่นได้ไปอันซื้อมากินซื้อมาใเนาะเฮาก็แบบว่าอัน ภูมิใจขนาดละกันส่งเสริมผลิตภัณฑ์จากบานเฮาเนาะเพื่อว่าเหตุไได้ฮ้บานเฮาท่านมีการอันผลิตออกมาตลอดแล้วก็แห่งทรงออกมาต่างประเทศท่านไล่ขึ้นเนาะค่อยนี่ก็เบาเหี่ยวแล้วเดี๋ยวอันสด้อนอนนขุญาจบคิปก่อนนเะสุดท้ายนี้ฝากซวยอันกดติดตามทรงเศร้าเหล่าในฟินแลนด์เศร้าแลนล่วงขาบางนั่นเด้อขอบใจที่ติดตามรับซ่มแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป